ผมอยากทราบเรื่องของการปั่นหุ้น พอดีผมไปถือ
ครับ
Warrant ของ อี ซี เอฟ ดับเบิลยู ห้า ทีแรกราคาใช้สิทธิ์อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ราคาแม่อยู่ที่
โอ
สอง บาท
โอเค
และราคา Warrant อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง
อา
ผมเลยปรึกษาเพื่อน เพื่อนผมบอกว่าแบบนี้เรียก In the money
In the money ใช่
ผมเลยซื้อไว้ แต่ทีนี้ก่อนถึงวันแปลงสิทธิ์ สาม วันทางบริษัทแจ้งปรับราคาใช้สิทธิ์จาก ศูนย์จุดห้าเป็น
หือ
ห้า บาท
เฮ้ย
ผมอยากถามว่าเคสแบบนี้เป็นเรื่องปกติไหมที่เขาทำกันแบบนี้เขาได้ประโยชน์อะไรครับ ผมรู้สึกเหมือนเป็นการโกงผมเลย แถมผมเห็นผู้บริหารชิงขายก่อนข่าวออกแบบนี้เข้าข่าย Insider Trading ไหมครับ
เอ่อ <clears throat> เหตุการณ์แบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละช็อตนะ เออ
ได้ครับ
ไอ in the money นี่แปลว่าอะไร
โอเค ได้ครับ คืออย่างงี้ครับ เอ่อ เบิร์ต เบิร์ต โฮลตรงนี้ไว้ โอเค In the money กับ out the out of the money เป็นอย่างงี้ คือปกติเนี่ยนะครับ ให้ต้องอธิบายตั้งแต่ตรงนี้ว่า Warrant คืออะไรนะครับ Warrant เนี่ยคือสิทธิ์ในการเพิ่มทุนในอนาคตนะ ทีนี้มันก็ต้องมีสิทธิ์ในการเพิ่มทุนอยู่นะครับ เช่น สมมุตินะว่า ว่าเขาบอกว่า Warrant เนี้ยมีสิทธิ์ในการ เอ่อ สิทธิ์ในการ เอ่อ exercise เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์ เนี่ย ตอนนี้เขาเขียนไว้เห็นไหม ราคาใช้สิทธิ์ ห้าสิบ ตังค์ เห็นปะ อ่า อันนี้คือราคาใช้สิทธิ์นะครับ
อืม
ห้าสิบ ตังค์ นี้ราคาแม่อยู่ สอง บาท ไปแบบนี้ แปลว่า Warrant เนี่ยนะครับ อ่า ทุกๆตัวเนี่ยนะครับ ที่ใครที่เป็นเจ้าของ Warrant เนี่ย จะต้องบวกเงินน่ะ ห้าสิบ สตางค์ แล้วคุณจะได้เป็นหุ้นแม่เลย ได้จะเป็นหุ้น
อืม
อี ซี เอฟ จริงๆเลย โอเคไหม อ่าประมาณนี้นะ
อืม
นี่คือสิทธิ์ในการ ที่เงิน ห้าสิบ สตางค์เนี่ย ก็จะเข้าบริษัทไง เพราะมันคือเงินเพิ่มทุน
อืม
อ่า มันคือเงินเพิ่มทุน มันคือหุ้นเพิ่มทุนนั่นเองนะครับ ทีนี้ <coughs> ด้วยความที่ Warrant เนี่ย มันก็เป็นหุ้นที่สามารถซื้อขายได้เช่นเดียวกัน มันเลยทำให้จริงๆแล้วถ้าเอาตาม theory เอ่อ อะไรวะ theory อะนะครับ คือตามทฤษฎีเนี่ยครับ Warrant เนี่ย มันก็ควรจะมีราคาเนี่ย เท่ากับราคา Warrant บวกราคาใช้สิทธิ์ เท่ากับราคาแม่
อืม
เก็ตไหม อ่า เอา เอา เอาทฤษฎีตรงนี้ก่อนนะครับ ราคา Warrant เนี่ยควรจะ อย่างเคสเนี้ย ถ้าราคาใช้สิทธิ์ ห้าสิบ ตังค์ ราคาแม่ สอง บาท Warrant เนี่ย ก็ควรจะบาท ห้าสิบ
อืม
โอเคไหม อ่า เพราะราคา Warrant บาท ห้าสิบ บวก exercise ห้าสิบ ตังค์ เท่ากับราคา สอง บาท เท่าหุ้นแม่ไง ถูกต้องไหม
อืม
อ่า เนี่ยมันควรจะตามทฤษฎี แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับ ที่ Warrant เนี่ยครับ ราคาเนี่ยมันต่ำกว่าราคาทฤษฎี เช่น เมื่อกี้บอกว่าต้องบาท ห้าสิบ ใช่ปะ ปรากฏว่า สมมุติว่าตอนนี้มันราคาแค่บาทเดียว
อืม
อ่า อย่างเงี้ย หนึ่ง บาท Warrant บวกราคาใช้สิทธิ์ ห้าสิบ ตังค์ เท่ากับหุ้นแม่แค่บาท บาท ห้าสิบ เอง อย่างนี้แปลว่าคนที่ถือ
อืม
Warrant เนี่ยนะครับ ก็ได้เปรียบคนที่ถือหุ้นแม่ เก็ตปะ
อืม
อ่า ใช่ปะ ถูกต้องไหม มันก็ได้เปรียบหุ้นแม่ใช่ไหม เพราะว่า อ้าว ทุนฉันแค่บาท ห้าสิบ เอง เพราะฉันซื้อ Warrant แค่บาทเดียว
อืม
บวกค่า exercise ห้าสิบ ตังค์ รวมเป็นทุนฉันแค่บาท ห้าสิบ ต่อหุ้นเอง
อืม
ป่ะปะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า in the money
อืม
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า in the money คือมีต้นทุนรวมค่า exercise แล้วเนี่ย ต่ำกว่าราคาหุ้นแม่ เขาเรียกว่า in the money อ่า in the money แต่เดี๋ยวพี่ค่อยพูดถึงเรื่องเรื่องกับดักนะ
อืม
ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะอ่ะต่อมาเรื่อง out of the money ก่อน out out of the money ก็ตรงข้ามกัน ก็คือถ้าราคา warrant เนี่ยมันดัน สอง บาทตอนเนี้ย warrant สอง
อืม
บาท บวก exercise อีก ห้าสิบ ตังค์เท่ากับสองบาทห้าสิบอ่าอย่างเงี้ยก็เรียกว่า out of the money
อืม
สงสัยไหมว่ามันแล้วมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงวะ ถ้า warrant เนี่ยมันจะมากกว่าหุ้นแม่ได้ เออ มันจะเป็นไปได้ยังไง ถูกต้องไหม
อืม
แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย เหตุการณ์เนี่ยทั้งสองทางนะครับ เกิดขึ้นในทั้งคู่ครับ เสมอครับ เกิดขึ้นได้เสมอ
อืม
และนี่คือกับดักด้วย
อืม
หลายคนเนี่ยซื้อ warrant เนี่ยซื้อ in the money เพราะคิดว่ายังไงก็กำไร เข้าใจผิดแล้ว เข้าใจผิดแล้ว
อืม
ราคาหุ้นเนี่ยมันสะท้อนความคาดหวังในอนาคต
อืม
แล้วราคา warrant หรือราคาหุ้นก็แล้วแต่เบิร์ตถูกกำหนดโดยใคร ตอบพี่อีกทีหนึ่ง Smart Money
Smart money
เนี่ยหลายๆคนนะพยายามจะหาช่องว่างของตลาด แล้วกะว่าเราแบบกะว่าเรานี่แหละฉลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งมือใหม่เนี่ยจะคิดอย่างนี้เยอะจะหาแบบหาเทคนิค หาช่องว่างช่องโหว่อะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย ซึ่งความจริงแล้วคุณเข้าใจผิด In the money เนี่ยนะครับ คือมันมองว่ามันมองแค่วันนี้ใช่ปะว่าสมมติแม่สองบาท
เออ ๆอา
มันมองแค่วันนี้ว่าแม่สองบาท แต่สมมติว่าวันนี้ warrant ห้าสิบตังค์เอง บวกค่า exercise อีกห้าสิบตังค์รวมเป็นบาทเดียวเองโหเราทุนเราถูกกว่าแบบราคาแม่สองบาทตั้งเยอะ แต่ความจริงแล้วเนี่ย
อืม
มันอาจการที่เกิด in the money ขึ้นนะครับ การที่เกิด in the money ขึ้น ส่วนใหญ่นะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันเกิดจากความเสี่ยงครับ ที่ตลาดมองเห็นความเสี่ยงว่าความเสี่ยงที่ราคาหุ้นแม่ในอนาคตอ่ะมันอาจจะผันผวนมาก
อืม
มันอาจจะลงต่ำได้มากมีความเสี่ยงเยอะ ที่ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยลงได้เยอะกว่าราคาทุนที่คุณซื้ออีก ได้เยอะเกิดขึ้นได้ง่ายอ่านั้นตลาดเนี่ยมัน
อืม
absorb ราคาที่มันดูเหมือนมีส่วนลด เพราะมัน absorb ความเสี่ยงไปแล้ว
อืม
อ่ามันเขาเรียกว่ามัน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 สะท้อนความเสี่ยงไปแล้ว เออ ประมาณนี้อ่านะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่นะย้ำว่าส่วนใหญ่พี่เคยตามอยู่พักหนึ่งเบิร์ตไอ้เรื่องประเด็นเนี้ยเรื่อง in the money เนี่ยคือคิดว่ามันจะเป็น arbitrage ตอนแรกเออคิดว่าแบบกำไรแน่ๆเออไม่ใช่จ้า ตลาดฉลาดกว่านั้นจ้า ประมาณนี้ ส่วนใหญ่ in the money ตอนแรกที่เราซื้อนะครับเบิร์ตส่วนใหญ่ขาดทุน
อืม
จากที่เราเคยคิดว่าจะกำไรแน่ๆครับกลายเป็นขาดทุนเกือบทุกเคสครับเบิร์ตเกือบทุกเคสแต่ไม่ทุกเคสนะบอกตรงๆนะก็ไม่ทุกเคสเพราะว่ามันมีโอกาสเหมือนกันที่แม้ว่าราคาหุ้นเนี่ยจะสะท้อนความเสี่ยงไปแล้ว แต่ว่าพอปรากฏว่าเวลาผ่านไปจนกระทั่งถึงวันที่ต้อง exercise นะครับปรากฏว่าความเสี่ยงไม่ trigger ก็เปิดก็เกิดขึ้นได้ก็เกิดขึ้นได้แต่แต่น้อยเคสกว่าครับ น้อยเคสกว่าขาดทุน น้อยเคสกว่าเยอะอ่านี่คือกับดักอ่าประมาณนี้นะครับนะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าแต่เคสของน้องคนนี้นะครับไม่ไม่ใช่สิ่งที่พี่เล่าให้ฟังเรื่องกับดักนะไม่ใช่นะครับคนละเคสกัน
อืม
คนละเคสกันเพราะเคสนี้เอาจริงแล้วเนี่ยบริษัทเนี่ยมีการปรับราคาใช้สิทธิ์จากห้าสิบตังค์เป็นห้าบาทอ่าซึ่งอันนี้ต้องเรียนตามตรงว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นครับ
อืม อืม อืม
เออ อันนี้พี่ว่าแปลกมากๆที่เขาปรับราคาใช้สิทธิ์จาก ห้าสิบ ตังค์เป็น ห้า บาทเนี่ย พี่ว่า พี่ว่าแปลกมากๆ คือพี่อาจจะคิดว่ามัน
มัน
มันน่าจะต้องมีเหตุการณ์อะไรที่มัน ที่มัน มัน มันต้องแบบซับซ้อนกว่านั้นนะเบิร์ต
อืม
เออ พี่อาจจะต้องแบบเดี๋ยว เดี๋ยว แค่นี้ต้องขอเวลาอ่านนิดนึงก่อนน่ะ ไม่ ไม่งั้นเดี๋ยว
ครั้งหน้าเหรอ
นั่นก่อนไหม พอสไว้ก่อนไหม
พอ pause pause อาได้ๆ
เออ เออ
ๆ
อ่ะ
อา
โอเคครับ นะ ก็มาอ่านหนังสือแล้วนะ ที่บริษัทมีการชี้แจงแล้วนะเบิร์ตนะ ว่ามันเกิดจากเหตุการณ์อะไรนะครับนะ มาดูกันนะครับ นี่ก็เป็นหนังสือที่แจ้งวันที่ แปด กรกฎาคมแล้วนะครับนะ เมื่อ เมื่อ สอง เดือนที่แล้วใช่ไหมครับนะ มาดูกันนะ เนี่ยเขาบอกแบบนี้เบิร์ต ว่าเดิมเนี่ยราคาการใช้สิทธิ์นะฮะก็คือ ห้าสิบห้า สตางค์เนี่ยของเดิมนะ ห้าสิบห้า
อืม
สตางค์นะครับ นี่ ห้าสิบห้า สตางค์นะครับ แล้วก็ของใหม่ ห้า บาทจริงๆด้วย อ่า
อืม
ของใหม่ ห้า บาทจริงๆด้วย อ่า เห็นไหม แต่ว่าเขามีปรับสิทธิ์อย่างนี้ด้วยเบิร์ต
อืม
เขามีปรับสิทธิ์ด้วยว่าเขาเนี่ยเดิมเนี่ย เดิมเนี่ยมัน เอ่อ หนึ่งหุ้นสามัญต่อ Warrant หนึ่งหน่วย นะ เดิมเนี่ย หนึ่งหุ้นสามัญต่อ Warrant หนึ่งหน่วย แต่ของใหม่เนี่ยเป็น สอง หุ้นสามัญเนี่ยต่อ Warrant หนึ่งหน่วย แปลว่า Warrant หนึ่งหน่วยเดิมเนี่ยสามารถแลกหุ้นได้เพิ่มขึ้น สอง เท่า สอง เท่ากว่าๆด้วย อ่า แต่ว่าก็ยังไม่พออยู่ดี
อืม
เพราะว่าไอ้เงินเพิ่มสิทธิ์ใช้สิทธิ์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นตั้ง สิบ เท่า จริงปะ เกือบ สิบ เท่า
อืม
อ่า ใช่ไหม ใช่ไหม อ่า แต่ key point เนี่ยเบิร์ต มันมีประเด็นหลังจากนี้นะ อย่างที่บอกว่า อย่างที่บอกแหละว่าในชีวิตเนี่ยพี่ว่าไม่ ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ไม่เคยเกิดนะ เหตุผลเนี่ยมันต้องมีอะไร
แบบนี้ แบบนี้หมายถึงในคำถาม
นี่มีการปรับสิทธิ์ ใช่ ที่บอกว่ามีการปรับสิทธิ์ราคาเนี่ยเบิร์ต จาก ห้าสิบ ตังค์มาเป็น ห้า บาทเนี่ย ในชีวิตไม่เคยเกิด ไม่เคยเจอ เหตุผลเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมีเหตุผลหลังจากนั้นเบิร์ต เบื้องหลังอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้พี่เข้าใจว่าคนถามเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจเรื่อง
อืม
เรื่องหุ้นน่ะไม่สูงนัก เนี่ยพี่บอกเลยเบิร์ตว่าเคสนี้เป็นเคสที่พี่เดาว่าเขาอาจจะพยายามหาช่องว่างของตลาดน่ะเนี่ยอย่าง
อืม
in the money หรือ out of the money อะไรแบบเนี้ยเบิร์ต
อืม
อ่า ตัวที่เขาอาจจะยังมีไม่ ไม่ ไม่ได้มีความเข้าใจในการ ในการลงทุนน่ะสูงนักประมาณนี้ ทีนี้พี่บอกอย่างนี้
อืม
เหตุผลเนี่ยมัน มันเข้าใจได้ด้วย อ่ะให้ดูอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้ หลักๆเนี่ยเหตุการณ์นะเบิร์ตที่มัน
อืม
มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเพราะ เพราะข้อนี้ก่อน เพราะข้อนี้ก่อน อันนี้คือเมื่อยี่สิบเก้าพฤษภาคมเนี่ยนะ มัน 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 มันเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นเบิร์ต ยี่สิบเก้าพฤษภาเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ก็คือก่อนที่เขาจะปรับ ปรับสิทธิ์เนี่ยนะ ปรับสิทธิ์เนี่ยเกิดวันที่กรกฎาคมใช่ไหม แต่อันนี้คือเกิดขึ้น ยี่สิบเก้าพฤษภา มันเกิดขึ้นก่อน มันเกิดขึ้นก่อน
อืม
เขาทำแบบนี้ ดูนะ อ่านประโยคนี้ บริษัทเนี่ยมีอนุมัติการเปลี่ยนแปลงมูลค่าที่ตราไว้ของหุ้นบริษัท โดยการรวมหุ้น
อืม
อันเนี้ยมันคือการมันคือเกิดการที่บริษัทเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงราคาพาร์ครับเบิร์ตคืออย่างนี้พี่เล่าเรื่องราคาพาร์ให้ฟังก่อนให้ให้เข้าใจคร่าวๆนะเบิร์ตนะราคาพาร์เนี่ยมันคือราคาที่เอาไว้กำหนดราคาต่อหุ้นตั้งแต่ตอนเริ่มจัดตั้งก่อตั้งบริษัทเฉยๆเช่นสมมติว่าเราเนี่ยเปิดบริษัทเปิดบริษัททุนจดทะเบียนหนึ่งล้านบาทเราก็ต้องเอาเงินเนี่ยเข้าบริษัทหนึ่งล้านถูกต้องไหมถูกต้องไหมครับอ่าอันนี้
อืม ใช่
basic มากๆแต่คำถามคือหนึ่งล้านเนี่ยมันต้องกำหนดจำนวนหุ้นด้วยต้องกำหนดจำนวนหุ้นด้วยเพื่อให้สามารถแบ่งสรรปันส่วนกับผู้ถือหุ้นได้จริงไหมหลายคนจริงไหม
อืม ครับ
อ่าเช่นสมมุติเราบอกว่าเอ้ยไอ้บริษัทเนี้ยเรามีทั้งหมดสองหุ้นแล้วกันง่ายๆเลยสมมติง่ายๆนะ
อืม
ก็คือแบ่งคนละครึ่งอ่าคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะก็คือพี่ลง ห้าแสน เบิร์ดลง ห้าแสน สมมุตินะสมมุตินะครับสมมุติว่าเราเนี่ยกำหนดครับเบิร์ดว่าหุ้นเนี้ยบริษัทเนี้ยขอให้มีสักเอ่อหนึ่งล้านหุ้นแล้วกันหนึ่งล้านหุ้นแล้วกันอ่านะครับทีนี้เราลงเงินหนึ่งล้านบาทมีหนึ่งล้านหุ้นเอามาหารกันก็ได้เท่ากับหุ้นละกี่บาทหุ้นละหนึ่งบาทถูกต้องไหมอ่าตรงนี้แหละหนึ่งบาทต่อหุ้นเนี่ยเรียกว่าราคาพา
อืม อืม
เรียกว่าราคาพานะทีนี้ราคาพาเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เบิร์ดมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะมันขึ้นอยู่กับว่าบริษัทอาจจะมองเห็นว่าเฮ้ยสภาพคล่องของกิจการเนี่ยมันมากไปมันน้อยไปเขาสามารถเปลี่ยนแปลงราคาพาได้โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้กระทบ
อืม อืม
fundamental ของธุรกิจเลยครับเบิร์ดยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะเหมือนล้านหุ้นตามตามเดิมนะเบิร์ดนะสมมติพี่บอกว่าเฮ้ยเบิร์ดเรามีหุ้นแค่สองคนเองเบิร์ดเราอ่ะจะมีล้านหุ้นทำไมวะเรามีร้อยหุ้นก็พอแล้วเบิร์ด
อืม อืม
อ่าเรามีร้อยหุ้นก็พอแล้วนะจากล้านเหลือร้อยเลยนะก็เท่ากับว่าเราเนี่ยจะทำการลดจำนวนหุ้นลงถูกต้องไหม
อืม อืม
อ่าลดจำนวนหุ้นลงนี่นี่ลดการลดจำนวนหุ้นเนี่ยเขาเรียกว่าการรวมหุ้น
อืม
การลดจำนวนหุ้นเนี่ยเขาเรียกว่าการรวมหุ้นโอเคไหมอ่า
อืมอืม
ในกรณีที่เรารู้สึกว่าสภาพคล่องเยอะเกินไปเยอะเกินความจำเป็นนะครับนะนี้เราก็จะควบพาลงมานะจากล้านหุ้นเนี่ยเหลือร้อยล้านเดี๋ยวล้านเหลือร้อยมันเยอะไปว่ะเอาได้อยู่ได้อยู่จำนวนหุ้นอ่ะลดลงหมื่นเท่า
อืม
นะจากล้านเหลือร้อยนะจำนวนหุ้นอ่ะลดลงหมื่นเท่าทำให้เราต้องเอาหนึ่งหมื่นเนี่ยไปคูณราคาหุ้นแทนตอนแรกเราราคาหุ้นหนึ่งบาทก็กลายเป็น หนึ่งหมื่น บาทต่อหุ้นแทนครับก็กลายเป็นหนึ่งบาทต่อหุ้นแทนทีนี้ลองคูณต่อแล้วเอาหนึ่งหมื่นบาทต่อหุ้นคูณร้อยหุ้นได้เท่าไหร่ครับ
ได้ ล้านหนึ่ง
ได้ล้านหนึ่งเท่าเดิมเห็นภาพไหมเบิร์ต
อืม
แสดงว่าการควบพาเนี่ยหรือการรวมหุ้นเนี่ยนะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อมูลค่าของราคาหุ้นเลยเบิร์ต
อืม
ไม่ได้ส่งผลเลยเห็นภาพปะอ่า ทีนี้เคสนี้นะครับนะบริษัทเนี่ยก็มีการรวมหุ้นนะทำให้เนี่ยเห็นไหมหุ้นพาราคาพาในเบิร์ดจากยี่สิบห้าตังค์เนี่ยเป็นห้าบาท
อืม
ราคาพาจากยี่สิบห้าตังค์เป็นห้าบาทนั่นแปลว่ามันจำนวนหุ้นมันต้องหายไปกี่เท่าก็ดูว่าไอ้ราคาหุ้นราคาพาเนี่ยมันเพิ่มกี่เท่าก็ประมาณยี่สิบเท่าได้ไหมใช่ไหมประมาณยี่สิบเท่าเออประมาณนี้
ใช่ ครับ
ง่ายๆแค่นี้เลยเบิร์ด ง่ายๆแค่นี้เลย
อืม
นั่นแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาหุ้นนะครับต้องเพิ่มขึ้นยี่สิบเท่า ราคาหุ้นต้องเพิ่มขึ้นยี่สิบเท่าถูกต้องครับสอดสอดคล้องกับการปรับควบเขาเรียกว่าการควบพาแบบนี้ภาษาภาษานักลงทุนนะเขาเรียกว่าการควบพาครับอันนี้เป็นปกติเลยดังนั้นนี้
อืม อืม
ปรากฏว่าก่อนเนี่ยที่บริษัทจะควบพาใช่ไหมเบิร์ตเขาอ่ะดันออกวอห้ามาก่อนเขาเรียกวอห้าคือ Warrant ห้า เขาออก Warrant มาก่อนซึ่งเดิมเนี่ยมันใช้สิทธิ์ตอนที่ราคาก่อนควบพา
อา
get ปะ
อืม
ก่อนควบพานี่พอควบพายี่สิบเท่าแล้วแปลว่า Warrant ต้องปรับราคาใช้สิทธิ์ไหม ต้องปรับไหม
ปรับ
ต้องปรับอยู่แล้วถูกต้องไหม
อืม
นั้นทำถูกต้องอยู่แล้วเบิร์ต ต้องปรับอยู่แล้ว ต้องปรับอยู่แล้วนึกออกไหม
อืม
ตามที่เขาเนี่ยเอ่อ ปรับราคาพา เพิ่มขึ้นยี่สิบเท่า แต่ให้ดูนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ราคาไอ้ปรับใช้สิทธิ์นี่นะที่เขาปรับเนี่ยเพิ่มขึ้นกี่เท่าเบิร์ต
อืม สิบ เท่า
ประมาณนะประมาณสิบเท่าแถมไม่ใช่สิบเท่าจริงๆด้วยนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งหุ้นสามัญเนี่ยนะมันได้มาจาก Warrant หนึ่งหน่วยเมื่อก่อนอันนี้คือได้ Warrant เพิ่มขึ้นด้วยนะแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลมๆเนี่ยมันประมาณยี่สิบเท่าเหมือนกันครับเบิร์ต เนี่ยเมื่อเอาตรงสอง
อ๋อ
สองเนี่ยคูณกันเป๊ะนะเบิร์ตได้ยี่สิบเท่าพอดีเป๊ะเลย
อืม
ยี่สิบเท่าเป๊ะดังนั้นนั่นแปลว่าบริษัททำถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม ก็แปลว่า เราไม่ได้มี มีปัญหาอะไร ไม่ได้โดนอะไรทั้งสิ้น
ใช่ถูกต้องใช่ครับไม่ได้โดนอะไรทั้งสิ้น
แค่เหมือนตัวเลขมัน เปลี่ยนแปลงไป เพราะเขา ลดจำนวนหุ้นควบ พาร์
ใช่ใช่ถูกต้อง ใช่ครับ
อืม
อ่าเนี่ยเคสเนี้ยเป็นเคสที่ <coughs> ไม่เคยเจอก็จริงแต่ว่าเนี่ยพออ่านแล้วเนี่ยครับเราอ่าน detail แล้วเนี่ยก็จะเข้าใจเลยครับว่ามันเป็นเรื่องเรื่องที่ถูกต้องที่บริษัทสามารถทำได้ครับเบิร์ต
เดี๋ยวนะ
ก็ว่าอยู่แบบเขาจะทำในสิ่งที่กลตไม่อนุมัติไม่อนุญาตได้ยังไง
จะดู
ใช่เปล่า
นี่ น่าจะถามเมื่อวานเนี่ยแหละ สี่กันยา
ครับ
ซึ่ง น่าจะยังไม่ได้ทำอะไรกับมัน อ่า ดังนั้นเนี่ย อะไรที่วิเคราะห์ไว้ กะเก็งไว้ เรื่องนี้ก็ไม่เป็น factor แล้ว <chuckles> ก็ยินดีด้วย
ไม่เป็น factor
<chuckles> เออ ก็
ใช่ครับ
ก็พิจารณาต่อไปนะครับ ตัดสินใจไป
ใช่แต่อย่างที่บอกเบิร์ตว่าแต่อย่างที่บอกก่อนเบิร์ตว่าคือจะยินดีเสียทีเดียวก็อาจจะยังไม่ใช่เบิร์ต
อ้าว เหรอ
<coughs> เพราะว่าอย่างที่บอกว่าการซื้อหุ้น Warrant ที่เป็น in the money เนี่ยอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่เป็นกับดักเกือบทั้งนั้นครับเบิร์ต เป็น trap เกือบทั้งนั้น
อืม
มันมันตลาดหุ้นเบิร์ดมันไม่ได้หาเงินง่ายแบบนั้น ถ้ามันหาเงินง่ายแบบนั้นนะพี่ก็คงไม่ไม่มาซื้อหุ้นหรอกครับเบิร์ดพี่ก็คงซื้อแต่ warrant ที่ in the money ถ้าใน list ของของ warrant นะเบิร์ดนะ พี่เคยดูมาก่อนเยอะๆนะครับนะ warrant เนี่ยพี่เคยตามทุกตัวตามละเอียดด้วย
อืม
ถ้าถ้ามันทำเงินได้จริงอ่ะพี่คงไม่ซื้อหุ้นหรอกครับเบิร์ด พี่คงซื้อแต่ in in the money แล้วก็รอรวยอย่างเดียวละซึ่ง
อืม
คืออย่างที่บอกอะว่าตลาดหุ้นมันถูกกำหนดโดยโดยโดย smart money อะ ซึ่ง
อืม
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอะถ้ามันหาเงินกันง่ายขนาดนั้นเนี่ยคนก็ต้องรวยกันหมดแล้ว
แล้ว แล้วคนที่ซื้อ Warrant แบบ
ครับ
อา ใช้คำว่าสมมุติ Smart Money เขาจะซื้อ Warrant อะ เขาจะซื้อด้วยความคิดประมาณไหนอะ?
ครับ คือหลักๆมีสอง สองสามประเด็นเบิร์ตประเด็นแรกเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเราอยากซื้อหุ้นแม่นั่นแหละครับเบิร์ตแต่ว่าสภาพคล่องหุ้นแม่อาจจะน้อยกว่าสภาพเอ่อสภาพคล่อง Warrant ก็ได้
อ๋อ
บางทีเนี่ยเอ่อรายใหญ่เนี่ยเขาอยากได้หุ้นเยอะๆ ทีนี้วิธีการคือมันซื้อในกระดานยากหุ้นแม่เขามาซื้อ
อ๋อ
Warrant แทน แล้วก็รอแปลงอ่านี่คืออยากเป็นเจ้าของจริงๆนึกออกไหมครับอ่าที่
อืม อืม อืม
way ที่หนึ่ง way ที่สองเนี่ยนะครับก็คือพูดตรงๆว่าเอาใช้ gearing ครับเบิร์ตเอาไว้ใช้ gearing พี่เองเนี่ยก็เคยลงทุน Warrant หลายครั้งนะครับแต่ว่าหลักการเนี่ยต้อง valuation แม่นๆครับเบิร์ตเพราะว่าอย่างนี้ key point มันจะเป็นอย่างนี้ จังหวะที่สมมติว่าเราเห็นค้นพบว่าหุ้นแม่ครับเบิร์ตราคาหุ้นมันถูกมากเกินไป
อืม
โอเคปะหุ้นแม่มันถูกมากเกินไปสมมติเคสจริงที่พี่เคยทำเกิดขึ้นแล้วกันก็คือ ดี ซี ซี นะครับเอ่อ ดี ซี ซี ขายกระเบื้องนะครับ
อืม
เอ่อ ดี ซี ซี ตอนนั้นน่ะราคาหุ้นแม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวขอนึกก่อนนะจำไม่ค่อยได้นะสองบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนั้นนะตอนนานมากแล้วหลายปี
เออบาทสองบาทช่วงนั้น
จำได้ด้วยเหรอโอเค
ช่วงโควิดนะ
ใช่ใช่ใช่ช่วงหลังโควิดนะครับแล้วก็ราคาหุ้นแม่สองบาทนะครับปรากฏว่าพี่อะประเมินมูลค่าหุ้น
อืม
ดี ซี ได้สามบาท อย่างเงี้ยก็แปลว่าหุ้นแม่เนี่ยมันแบบมันถูกกว่าราคาจริงๆตั้งแบบโหสามสิบเปอร์เซ็นต์เห็นภาพปะใช่ปะสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมถูกมากๆแต่ปรากฏว่าในเวลานั้นน่ะ
อืม อืม
ดี ซี มี Warrant อยู่ครับซึ่งใช้สิทธิ์เนี่ย exercise ห้าสิบตังค์ ใช้สิทธิ์ exercise ห้าสิบตังค์ก็ทำให้
อืม
Warrant เนี่ยราคาประมาณห้าสิบสตางค์ซึ่งก็เป็นราคาแฟร์นะเบิร์ตไม่ไม่ไม่ได้มี in the money หรือ out of the money นึกออกไหม
อืม
นะแต่พี่ก็ซื้อ Warrant เพราะราคา Warrant แค่ห้าสิบตังค์เองทีนี้ลองคิดภาพตาม เอ่อ ถ้าสมมติว่าแม่เนี่ยนะขึ้นจากสองบาทไปเป็นสามบาทขึ้นบาทหนึ่งใช่ป่ะ
อืม
ซึ่งถ้าเราซื้อหุ้นแม่เราจะกำไรแค่สามสิบสาม สาม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เองจริงไหม
อืม
อ่าแต่ถ้าเราซื้อ Warrant ห้าสิบตังค์เนี่ย
อ๋อ
Warrant เนี่ยจะขึ้นไปหนึ่งบาทเท่ากันกับหุ้นแม่เพราะเพื่อให้ราคา
อืม อืม
Warrant บวก exercise มันเท่ากับหุ้นแม่ถูกต้องไหมครับ
อืม
อ่าอย่างเงี้ยแต่เราจะกำไรจากหุ้นจาก Warrant เนี่ยมากถึงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จำผิดไม่ใช่ห้าสิบตังค์ Warrant บาทหนึ่งแล้ว exercise บาทหนึ่งเออจำผิดโทษทีอ่าเนี่ย
อ๋อ
อ่า Warrant บาทหนึ่งแล้วก็ exercise บาทหนึ่งก็สองบาทพอดีจริงไหมฮะอ่านี้พอ
ครับ
Warrant เนี่ยขึ้นบาทหนึ่งเหมือนกันจากหนึ่งบาทไปสองบาทเรากำไรหนึ่งเด้งแหละ ซึ่งเคสนี้ก็กำไรหนึ่งเด้งกันจริงๆ
อืม
ถูกต้องไหมครับ
อืม
อ่า อย่างเงี้ยให้เห็นภาพว่ามันสามารถใช้เป็นการ gearing ได้ อ่า อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อืม
หรือตอน เจ Mart อย่างเงี้ยนะเขาก็ซื้อ Warrant กันนะ เจ Mart เนี่ย เจ Mart Warrant ก็ขึ้นไปสิบเด้งอย่างเงี้ยเป็นต้น อ่าเนี่ยก็ใช้ในการ
อืม
gearing เอา อ่า ประมาณนี้นะครับนะ ถ้าแต่ว่าเราใช้ในกรณีที่เรามองว่าหุ้นแม่เนี่ยราคามันถูกมากๆ แล้วก็ไม่ไม่มีความเสี่ยงที่ที่มันจะลงต่อมากนัก เพราะในทางกลับกันนะเบิร์ตมันก็เสี่ยงมากๆครับ เช่น ถ้าอย่าง
อืม
ดี ซี ซี อย่างเงี้ย ถ้า สอง บาท ปรากฏว่าทางมันลงแทนไม่ขึ้นแทน อย่างเงี้ยเราจะเสียหายหนักมาก เพราะจากหุ้นแม่
อืม
สอง บาทลงไปเหลือ หนึ่ง บาทลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
อืม
แต่หุ้น Warrant เนี่ยจาก หนึ่ง บาทเนี่ยลงเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เลย เท่ากับว่าเราขาดทุน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เห็นภาพไหมครับ
อืม
เพราะมันก็ gearing ทั้งขาขึ้นและขาลง นึกออกไหม ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงมากครับเบิร์ต อ่าประมาณนี้นะครับ
อืม
อ่า นี่ way ที่สองใช่ไหมครับ way ที่สามเนี่ย เราอาจจะมองว่า <coughs> เอ่อ เราอาจจะกำลังจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะอยากได้หุ้นแม่นั่นแหละเบิร์ต แล้วเราก็มองเห็นว่าระยะเวลาเนี่ยระหว่าง
อืม
ระหว่างตัว Warrant เนี่ยจะหมดจะถึงเวลา exercise อ่ะ มันอาจจะแบบว่าระยะเวลาไม่นานนัก แล้วเราก็คิดว่าราคาตอนนี้ของหุ้นแม่เนี่ย เออ พอ พอแบบพอจะนิ่งแล้ว พอจะแบบไม่ลงต่อแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วก็สามารถซื้อ เอ่อ เคส Warrant ที่ in the money ได้ระยะเวลาสั้นๆ ถูกไหม แต่ว่า key point เนี่ย เราก็อาจจะไม่ใช่เป็นการเก็งกำไรอ่ะ เราอาจจะแบบอยากเป็นเจ้าของหุ้นนั้นจริงๆ อะไรเงี้ยมากกว่าเบิร์ดครับ
อืม
อืม ครับ ประมาณนี้ครับ ก็เป็น use case สักสอง
อะ
สองสามเคสครับ
โอเค